มาดูวิธีการ จ่ายชำระค่า True Internet แบบค้างชำระ สอง เดือน แล้วก็เกินกำหนดทั้ง สอง เดือนด้วยนะครับ แต่เราอยากจะจ่ายเดือนเดียวทำกันอย่างไร อย่างแรกเลยเข้าที่ True iService เข้า True iService เสร็จแล้วเราก็ดูที่หน้าหลัก หน้าหลักนะครับ ก็จะมียอดที่เราต้องชำระอยู่ แปดร้อยห้าสิบสี่ บาท ผมคิดว่าน่าจะเป็น สอง เดือนนะ เสร็จแล้วเราก็มาดูตรง บิลการใช้งาน บิลใช้งาน แล้วก็ดูรอบบิลที่ผ่านมา เห็นไหมครับ มันจะมีเกินกำหนดอยู่ สอง เดือน คือเดือนสิงหากับเดือนกันยา สิงหานี่เกินมา สามสิบสาม วันละ กันยาเกินมา สอง วันละ ผมจะติ๊กกันยาออกนะครับ แล้วจะจ่ายแค่สิงหาได้ไหม อ่าผมลองติ๊กดูนะ เห็นไหมครับ มันไม่สามารถทำได้นะครับ เขาจะให้เราจ่าย สอง เดือนเลย นี่เขาจะให้เราจ่าย สอง เดือนเลย มาดูวิธีการทำกันว่า เราจะจ่ายเดือนเดียวทำอย่างไร อย่างแรกเลยให้เรามองหาตรงนี้ครับ True Convergence ตรงนี้ True หรือว่าเป็น คิว อาร์ Code อะไรก็ตามนะครับ เป็นรหัสของเราตรงนี้นะครับ ที่เหนือ บริเวณนี้ขึ้นมา แล้วก็กดลงไปครับ กดเข้าไปเสร็จแล้วเรากดดาวน์โหลด มันจะเป็นเหมือน คิว อาร์ Code เพื่อให้สแกนจ่ายนั่นเอง แล้วก็กดดาวน์โหลดอีกทีนึง อ่า คิว อาร์ Code ตัวนี้จะถูกดาวน์โหลดไปไว้ที่เครื่องเรานะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่แอป True Money นี่ครับมาแอป True Money นะครับ จริงๆแล้วถามว่าจ่ายด้วยธนาคารธรรมดาได้ไหมได้นะครับ แต่เราต้องจะต้องระบุจำนวนเงินลงไปเอง คือจำนวนเงินครึ่งหนึ่งของมันนั่นเอง แต่มันไม่สะดวกเนาะผมแนะนำว่าให้จ่ายด้วย True Money นะครับ เราก็เข้า True Money เราก็เอา True Money เนี่ยแหละครับไปสแกนจ่ายธรรมดาเลยนะครับ ก็เข้าที่สแกน เหมือนสแกนจ่ายสินค้าธรรมดาเลยนะครับ อ่าเข้าที่สแกน เสร็จแล้วมาเข้าที่รูปภาพตัวนี้นะครับ รูปภาพ กดรูปภาพลงไป แล้วมองหา คิว อาร์ code ที่เราบันทึกไว้สักครู่นี้อ่าผมก็เลือก คิว อาร์ code ตัวนี้นะ เดี๋ยวมันจะขึ้นรายการขึ้นมา อ้าวเห็นไหมครับ มันก็จะบอกว่านี่ของผมเกินกำหนดแล้ว ก็จะมีรายการประมาณอย่างนี้ ให้เราเอา ไปคลิกตรงนี้นะครับ เอาเมาส์ไปคลิกตรงนี้ อ่า เสร็จแล้วเห็นไหมครับ มันก็จะมี เดือนกันยากับเดือนสิงหา อ่ากันนี้กันยาผมยังไม่จ่ายนะครับ ผมติ๊กกันยาออกก่อนแล้วกัน ก็จะเหลือเดือนสิงหาเดือนเดียว เห็นไหมครับ ก็จะจ่ายเดือนเดียวแล้วนะ แล้วผมก็กดชำระ กดชำระเสร็จแล้วตรงนี้นะครับ True Money อันนี้ผมพิเศษขึ้นไปนิดนึงคือ เราก็กดชำระตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่บังเอิญผมไม่มีเงินในนี้ผมมี True Pay Next จริงๆมันก็คือ True เหมือนกันนะครับ ผมเลือก True อ่ะกดตรงนี้เข้าไป เสร็จแล้วก็ทำการจ่าย นะครับ ก็จ่ายด้วย True ธรรมดานั่นแหละครับ มี True เสร็จแล้ว เรียบร้อย ทำไมมันไม่ถาม confirm เลยล่ะครับ โอ้ มันจ่ายรวดเร็วซะเหลือเกินนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ บริษัท True Internet Corporation ชำระเงินนี่เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยเสร็จแล้ว เราจะใครจะบันทึกอะไรก็บันทึกไปอ่ากลับไปหน้าหลัก เดี๋ยวเราลองกลับไปดูกันนะครับว่าที่ True iService ยอดมันหายไปแล้วหรือยังนะครับ อ่ามาดูกันนะ กด refresh หน่อย เห็นไหมครับ มันก็จะเหลือแค่รอบเดือนเดียวแล้ว เห็นไหมตรงนี้ดูนะ รอบเดือนเดียวแล้วไหมเขาเหลือแค่กันยาอย่างเดียวแล้วครับ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด บาท เท่านี้ครับก็เป็นการจ่าย True Internet แบบจ่ายแค่ครั้งสองงวด แบบเกินกำหนดทั้งคู่นะครับ แล้วก็เราจะจ่ายแค่เดือนเดียว เท่านี้ครับเราก็สามารถจ่ายได้ ส่วนใครที่อินเทอร์เน็ตตัดไปแล้วนะครับต้องรอสักพักหนึ่งหลังจากที่เราจ่ายไปแล้วครึ่งหนึ่งเนี่ย อินเทอร์เน็ตถึงจะทำงานได้นะครับ ถ้าใครใช้งานได้ก็ใช้งานต่อไป ส่วนที่ใครถูกตัดแล้ว ก็ต้องรอสักพักใหญ่ๆเลยครับ อาจจะเป็นชั่วโมง สองชั่วโมง หรือใครบางคนอาจจะเป็นครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับ หลังจากจ่ายครึ่งหนึ่งไปแล้ว ก็สามารถใช้งานได้แล้วครับ ไม่งงเนาะ ก็ขอจบการรีวิว การจ่ายค่าบริการอินเทอร์เน็ตของ True แบบค้างชำระ สอง เดือน แล้วก็เกินกำหนดทั้ง สอง เดือน แต่เราจะจ่ายเดือนเดียว แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ